ก็กราบสวัสดีครับ วันนี้พบกับผม BananaFly นะครับ กับเกม Sniper Ghost V2 นะครับผม ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ พร้อมหรือยัง Let's go
Uniform, you heard the man. Can you confirm his story?
Copy, Razor. From what we can tell from satellite data, he wasn't lying. You need to cut through that cave system. We're rounding up a welcome party for Hassan and Marinov, so hustle if you don't want to be late.
Yes, sir, this is one event I can't miss.
We have zero intel on how many hostiles have set up camp in the cave, or how well. You need to stay vigilant.
Uniform, we're getting static interference. Must be the rock density. We'll report back topside, 3-2 out.
รู้สึกว่าสัญญาณจะไม่ค่อยดีนะพี่
On me. Stay frosty. These rocks are slippery.
เอาละ เราก็เริ่มเลย โอ้ จับมือไว้ เกือบไปแล้ว
Hold on.
ต้องมีคนสงสัย
Huh?
นี่
يبدو أنه
คนขี้สงสัยนะครับ ดี ดี พกปืน ปืนพร้อม แค่คุณเงยหน้าขึ้นมาก็สมองแตกได้เลยนะครับ เอาไง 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 โอ้ย เฉียดฉิว
Physician, heal thyself.
หุบปาก อ่ะ เรามาเริ่มสเตลเลยดีกว่า มันติดบั๊กเสียงนะครับท่านผู้ชม พอดีว่าผมลองแก้แล้วมันแก้ไม่หาย ก็รับชมตอนเงียบๆไปก่อนนะ ลุยกันเลย นี่เดินวิ่ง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 โอ้ยมืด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  โอ้ มีไฟส่องมาหลบก่อนหลบก่อน พร้อมวิ่ง วิ่งโอ้ยไกลมาไกลมาไกลมาวิ่ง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  เดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งไว้ นิ่งไว้ เดินไป มีใครไหม มีใครอยู่หรือเปล่า มีหนึ่งตัว ขอสักดอกหนึ่ง เน้นๆดอกนี้ ไปไปไป ก็ใส่กระสุนแป๊บ พร้อม นี่เพิ่งเห็นเนี่ยว่ากระสุนมีสำรองอยู่แค่4 นัด ส่องไปก่อนมีใครไหม มีหนึ่งคน อันนี้ทำอะไร เดินไปย่อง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 ไป เงียบไว้เงียบไว้ นี่ตะเกียง เก็บได้ไหมวะไม่เก็บไม่ได้ เรื่อยๆไปไป ไปอุ๊มีคนหนึ่งคน หลบก่อน เข้าไป เรื่อยๆไม่มีใครออกมานะ ไม่มีนะ อย่ามองอย่ามอง อย่ามอง อุ้ยเสียว ไม่โดดน้ำเลย ไม่โดด ดูดิด้านซ้ายด้านขวามีของอะไรหรือเปล่า เดินไปดูเดินไปดู โอ้ยข้างบนมีอะไรหรือเปล่า ทิวทัศน์แม่งโคตรสวยเลยใครมองใครมองใครมอง อย่ามองอย่ามอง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 ก่อน อย่ามองอย่ามอง อย่า หมอบต่ำไว้ก้มต่ำไว้ เฮ้ยมีคนไหมคนไอ้เหี้ย นี่เอ้ยคนดิคนดิคน โอ้ยมันรู้มันรู้ เอ้ยสเตลแตกจนได้ อีกเลยสองอีกสี่ห้าคนข้างหลังมาไหมมามามายิงหนึ่งนัด อีกตัวหนึ่งหนึ่งนัดเอ้า เฟล เอ้ยถ้าโดดน้ำตั้งแต่แรกก็จบไปนานแล้ว <laughs> ไม่ฟังก็ไงปัญหา ย่องกันต่อไป ไปตามสเต็ปเดิม ย่องไปย่องไปย่องไป จะอี ไม่ต้อง สแกนแล้วจำได้แล้วว่าอยู่ไหน อย่ามองอย่ามอง มองอะไร โอเคโดดน้ำก็ได้รอบนี้เชื่อแล้วกูเชื่อแล้ว ลุย ขึ้นตรงไหน หาปุ่มกดขึ้นตั้งนาน ไปทางไหนต่อทีนี้ ทางนี้ไปไม่ได้โอ้ติดติดโอ้ไปได้แล้ว อ้อมเรือขึ้นเรือได้ไหมขึ้นไม่ได้ โอ้ย ไปทางไหนอีกได้มั้งข้างหน้ามีถ้ำไม่น่าใช่ทางนั้น หรือทางนี้ขึ้นทางนี้หรือเปล่า มีอะไรกดมาโอ้ยมีกดไม่ได้กดขึ้นทางนี้เลยใช่เลย โดนใจฉันเลย มีคนหนึ่งคน ไม่มีใครมานะ ไม่มีใครสนใจนะ นั่นไงนะ มันมอง มองมองมองเลยเอาหันมองอีกที ดอกนี้เพื่อเธอ เอาติดติดติด บั๊กเยอะเหลือเกินเกมนี้ พยายามแก้แต่ผู้ชมแก้ไม่หาย2คลิปแล้ว เสียงหาย แม่ ถ้าเก่งอังกฤษแล้วเนี่ยพากเองแล้วเนี่ยปัญหาคือไม่ค่อยเก่ง ก็ท่านผู้ชมก็อ่านตามไปก่อนนะครับ ย่องไปย่องไป ย่องไป ย่องไป มีใครหรือเปล่า หยุดอะไรหยุดหยุดทำไม หยุดหยุดเพื่ออะไรใครมองใครมอง มอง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 ยิงโอ้ เลือดอีกแล้ว โดนโดนโดน2ตัว3 4ตัวโอ้โหเยอะ อีกแล้วครับท่าน <laughs> ทำไมต้องเป็นเรา เอาไหมเอาไหม รอบนี้ ไม่ต้องมองนะยิงแต่ไกลเลย เอา เอาติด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 อะไรวะเนี่ย ติดติด หลุดมาสักที ติดอะไรวะ เดินจ้องไปต่อดีกว่าท่านผู้ชมเดินต่อไปเดินต่อไป อย่าหยุดยั้ง มันหยุดที่เมื่อกี้มันหยุดอะไรนะวะหยุดตรงไหนมันก็ยังเห็นเมื่อกี้ ย่องไปย่องไป ใครมาหลัง ระแวงไปหมดแล้วช่วงนี้ โคตรระแวง ใครเห็นวะ stop เอานี่หยุดแล้ว โอ้มีคนดูกันล่าง2คนตัว2ตัวนี้ยังไม่ได้เห็นแต่มึง ใครกันแน่ ไง อ๋อคือหยุดหยุดคือหยุดเลยไม่ต้องไปไหนใครมองอีกวะ มองอะไร ดื้อ ใครมอง ระแวงหมดแล้วไม่ไปดีกว่าไปตามที่ quest บอกดีกว่า อย่ามองนะอย่ามองอย่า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  กระสุนพร้อมแตกเสมอ ทางนี้ใช่หรือเปล่า ยังไปอุ้ยระแวงหลัง กด F ลงเลยลงตรงนี้เลยเอ้ยมีคนหรือเปล่า มีหรือเปล่าเอ้ยแม่งลงโคตรแวง ย่องย่องย่องไปเรื่อย เฮ้ยชีวิตนี้ก็ติดฟิล อินดี้เหรออินดี้เหรอ ขอ จำหน่อย จ้วงจ้วงจ้วง เห็นฉากนี้แล้วมันฟินเหลือเกิน ชีวิต จริงอย่าไปทำกันนะครับท่านผู้ชม อันนี้แค่ในเกม ยังไงต่อ สปอตไลท์ ไปตรงไหน เดินตามทางแล้วกันเดินไปเรื่อยๆ นะแสงอะไร ใครน่ะ คนไปคุยโทรศัพท์มันแปลกอย่างนะผู้ชม ถ้าสมมติว่าเรา stealth มันตอนที่คุยโทรศัพท์ แล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้น stealth มันแตกไหม ไม่แตกแล้วมันคุยกับใครคุยกับลมเหรอ stealth ไม่แตกเฉย ลองเอื้อเอื้อเอื้อเสือกไม่แตก เดินไปเดินไป มีอะไรหรือเปล่าเอ้าเกม save ไอซีซีอะไรเห็นแสงไฟ เห็นมันแล้ว มันเห็นกูมันเห็น แดงอีกแล้ว มีข้างไหนบ้างที่ stealth ไม่เคยแตก เอาเก็บกองพยาบาลกระสุนกระสุนนี่มีอะไรบ้างยิงไกลๆปืนอ๋อนี่นี่นี่ปืน ปืน ขอส่องหน่อย ยิงเลยไหม หรือไม่ใช่ ในคนวะ มันยิงทางไหนมันยิงจากทางไหน ไอตัวนั้น ไม่ดูมันหลบทัน เอาไหมโผล่มา ออกมา ลมหนึ่ง ได้อยู่ อีกตัวหนึ่ง ไม่โดน ขอไม่งัวหน่อยไม่งัวหน่อย ไม่น่ารอด อีกทีนึง เคลียร์ ขึ้นเคลียร์แสดงว่ายังเหลืออีกตัวหนึ่ง หรือตัวนั้นยังไม่ตายวะ ไม่น่าใช่โดนหัวเต็มๆเมื่อกี้ อีกตัวอยู่ไหนวะ มันอยู่ทางไหน มองไม่เห็นเฮ้ยเห็นมีคนมองมีคนมองมีคนยิง เจ็บเจ็บเจอแล้วเจอแล้วยิงสวนยิงสวน ยิงไม่ทัน อีกแล้ว <laughs> mission fail อีกแล้ว รอบนี้ไม่พลาดรอบนี้ไม่พลาด อัดแน่ วิ่งใส่แม่งวิ่ง เก็บเก็บเก็บโอ้ติดติดติด โอ้ยลุบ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  ลุบลุบเสียแมทภาษาใต้เวลาคำ ขอส่องหน่อย something ก็อัดได้หน่อยฟ้องเหรอฟ้องเหรอกี้ฟ้องเหรอกี้ฟ้องเหรอกี้ฟ้องเหรอ สักคนยิงดังเบลอเนี่ยหัวแตกอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่ขวาอยู่ขวานั่นไงขอส่องหน่อย แตกไปดิ กูชอดยังไงล่ะ ดอกนี้เพื่อเธอ มืดอีกแล้ว ทำไมเกมนี้มีแต่มืดวะไม่ชอบ stealth เลยอะ ใครมอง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 มองมองมองเลย มองยังมองอีกยังอีกค่อยวะ ก็ส่องหน่อยก็ส่องหน่อย มองนักจอแม่ง ใครมองวะ ขึ้น quest เลยวะ ไม่เห็นใคร ไป จัดดีกว่า นี่ไอ้จ้วงไอ้บ่าวนี้ เอ้ยมีคนนึง มันทำอะไรบริหารร่างกาย โอ้ มีสองตัวทุกตัวทำไง เหลือยิงทะลุกัน ทำอะไรกับมัน โอ้พระเจ้า ค่ายกู หรือต้องยิงทะลุสองตัวติด หรือยังไง มันให้ใช้มีดแต่ว่า มีดมันไม่จำ ต้องขอทะลุถึงหลังเลยกัน เล็งเล็งไงขอแม่นแม่นขอแม่นแม่นยาซ้ายยาซ้าย ขอตะปั้ง จ้วง ไม่ยิงโดนอ๋อไม่ตายสักดอก กูเกือบตาย เกือบอีกแล้วเกือบแตกอีกแล้วไปเลยเพื่อน F ขึ้น ท่าปีมันก็สวยเลยเกมนี้ นอกจากบั๊กอะดีนอกจากบั๊กอะไอ้ดีหมด แม่งบั๊กเยอะชิบหาย อ๋ออะไรนะให้มอบอะ นอนมอบนอนมอบ รอรอรอ โอเค ขึ้นให้เคลียร์พื้นที่ ขอส่องหน่อย ส่องหน่อยมีกี่ตัว ฝั่งนู้นไม่เห็นในรักคัง สองตัวเดินคู่ อีกหนึ่ง สามตัว น่าจะมีเท่านี้ พร้อมหรือยัง double kill น่าโดนเลยเกินเอาตัวไหนดีวะเอา double kill ดีกว่า ไม่สนยิงแม่ง ไหนวะ หายไปไหนหมด หนึ่งตัว ไปไหนกันหมดวะ เมื่อกี้ยังเหลือสามตัวเลย คนหาย โดนเลยเนี่ยนัดเดียวร่วง โอ้โห โหมดเอ็กเปิดนี่มันเอาจริงๆเลย เลือดไหลเป็นน้ำ เอาไหมเอาไหม เอาไหมขออ่านหน่อย ขออ่านหน่อย เมื่อกี้ไม่อ่านเลย โอเคให้เปิดซ้ายก่อนเลยนะตัวซ้ายเปิดตัวซ้ายก่อนตัวซ้ายไปไหน เขาบอกแล้วมันค่อยทำตามเขา เปิดตัวซ้ายก่อนตัวซ้าย นี่ ตัวซ้ายแต่มันคิวมันเดินมาเดี๋ยวให้มันไปก่อน ให้สองตัวนั้นไปก่อน หันหลังไปหันหลังไปหันหลังไปพวก ไปเก็บ double kill double kill ต่อ double kill ได้หรือเปล่า ต้องได้ซืด double kill เอายังเหลืออีก3ตัวอีก3หน่อ อีก3หน่อขอเก็บไว้เรียบ double kill ได้ไหม สิ แขนนี่น่าจะขาด สวย อีก3ตัวโต๊ะ ยิงยิงยิงกันยิงยิงอัด เก็บไป2ไหนยังขึ้นพื้นที่เคลียร์ยังเคลียร์ไม่จบ ยังเหลือตัวไหนวะ ก็มีเท่านี้ที่2ดู ไปไหนวะ ระแวงเหลือเกินเฮ้ยใครมอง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  ใครมองใครมอง ยิงดิยิงโชว์หน่อยกูได้รู้อยู่ตรงไหนกูเจอแล้วเจอแล้ว จบแล้วพนม เฮ้อมงลูก เอาลงไป หาทางลงลงทางไหนวะเนี่ยที่เนี่ย ลงได้ไหม ลงไม่ได้แต่ทางนี้ แม่งทางบันไดมีไม่ลงลงทางนี้ ฮะทางลงนะโดดได้ไหมโดดไม่ได้ โดดจะโดดโดดไม่ได้นู่นทางลงมีไม่ลงไม่ลงทางนี้อีกแล้ว ไม่ยอมเสียเลือดมันไม่ยอมเกิดจริงๆ ไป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  เก็บซีโฟ2ลูกเรียบร้อย เดี๋ยวผมก็ติดหามีเผือกมีของซ่อนไว้ บันไดนี่ขึ้นไงไหนวะ กดโอเคอ๋อตัวนี้โอเคมีของซ่อนหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรเลย โอ้โคตรแห้ว เนาะลงไปติดซีโฟจบๆดีกว่า เอาหนึ่งลูก โอเค อ่ะเลขลูกติดตรงไหน อ๋อนี่นู่นสองลูก พร้อมวิ่งเลยเพื่อน ลุยหรือเปล่า ตามไปเลยเพื่อน ตามไป ลุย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  วิ่งดิ วิ่งดิเอ เออ กูรู้ว่าวักมือ สไลด์อะไรวะ อ๋อ ยิงข้างบนเลย ก็จุดหน่อย ถล่มอะไรก็วิ่งเอวิ่ง รีบขึ้นเพื่อน กูได้ขึ้นด้วย เออ ไปเพื่อนไป เดซ่า เดซี่ ชื่ออะไรไม่รู้ เอซ่า วิ่งเพื่อนวิ่ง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 เอาไว้วิ่งเอาไว้ ไปไปไปวิ่งอย่างเดียวไม่ต้องสนใจใคร วิ่ง เออดุดมึงเนี่ยวิ่งไป ถูเล็บ ถูอะไร ขึ้นเบิร์น เออขวาเอาซ้ายเอาโดด เออวิ่งโอ้ยคัดสิยิง วิ่งเพื่อนวิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวหายใจไม่ทันหายใจไม่ทันหัวใจกูเต้นแรง โอ้โห วิ่งไม่รอดเลยเพื่อนรอด้วย อย่าอย่าเดี๋ยวเราด้วย โอ้โห หัวใจอยู่ที่170ปกติไม่เคยยิงถึงขนาดนี้ แม่งวิ่งกันตาแตก107 108เลย วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง น่าจบแล้วไม่น่า วิ่งเพื่อนเอ๋วิ่ง วิ่ง เออ คาซีน สุดท้ายก็รอดหรือเปล่าเดี๋ยวไม่รอดยังไม่ทั้งสองตัว โอเคก็จบไปแล้วครับกับคลิป Sniper Ghost ภาค 2 นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีราตรีสวัสดิ์นะครับผม